สวัสดีครับ พบกับส.เจริญทรัพย์โชคชัยครับ วันนี้ผมมีอีแตน4ล้อครับ มานำเสนอ1คันครับ เป็นอีแตน4ล้อเล็กครับ เครื่อง คูโบต้า ET 110ครับ เครื่อง11แรง เบรกน้ำมันฮะ4เกียร์ เดินหน้า เครื่องดีเกียร์ดีครับ เครื่องดีเกียร์ดีเบรกดีพวงมาลัยแน่น กระชับดีครับ เหมาะสำหรับ ไปไร่ไปนาครับ ไปเกี่ยวหญ้าให้วัวพลิกน้ำไป ฉีดยามัน กำลังดีครับเล็กกระทัดรัดเหมาะกับใช้ในครอบครัวครับ สนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับส.เจริญทรัพย์โชคชัยครับ เบอร์โทรศัพท์ครับ087ครับ843 0421ครับ087ครับ843 0421ครับ คันนี้ราคาขายอยู่ 35,000 บาทนะครับ งานแล้วสนใจก็ ติดต่อมานะครับ ดูแล้วฝาก กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ